สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ การตรวจโควิดที่ญี่ปุ่นนะคะ ของตัว Mama เองนะคะ Mama ไปตรวจโควิดนะคะ ตรวจเชื้อโควิดมานะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมถึงไปตรวจแล้วก็ ขั้นตอนการตรวจเป็นยังไงนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะ ก่อนดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันค่ะ ก็มาเริ่มเล่ากันเลยนะคะ Mama เริ่มมีไข้นะคะ ขึ้นประมาณ 37.5 นะคะ ถึงประมาณ 37.6 นะคะ ก็เริ่มจะแบบว่าไอนะคะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บคอนะคะ แล้วก็มีอาการท้องเสียนะคะ แล้วก็เหนื่อยนะคะ แล้วก็รู้สึกอ่อนเพลียตามร่างกายนะคะ ก็เลยไปหาหมอนะคะ ไปหาหมอมา2รอบนะคะ หมอก็บอกว่าเป็นแค่ไข้หวัดนะคะ ทีนี้เราก็ได้ยากลับมากินที่บ้าน2รอบนะคะ ทีนี้2รอบนะคะ ก็อาการก็เหมือนเดิมนะคะ กินยาก็ไม่หายนะคะ ไข้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็ เริ่มจะไม่สบายใจแล้วนะคะ ก็อยากจะกลับไปหาหมออีกรอบนะคะ พอไปหาหมออีกรอบนึงรอบที่3นะคะ คุณหมอก็บอกว่ามันนานเกินไปแล้วนะคะ 2อาทิตย์กว่าๆนะคะ ไข้ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงต่ำๆยังไม่ปกตินะคะ ก็ ทีนี้คุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ไปตรวจโควิดนะคะ ก็ด้วยความที่เราไม่สบายใจด้วยนะคะ เราก็เลยอยากตรวจด้วยนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าเดี๋ยวจะเขียนใบส่งตัวให้นะคะ ไปที่โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านนะคะ ก็ทีนี้ก็ได้ตรวจวันนั้นเลยนะคะ ก็คือหมอเขาจะมีใบนะคะ มาให้เรานะคะ ให้เราไปตรวจที่ คลินิกใกล้บ้านนะคะ ตอนที่เราไปตรวจนะคะ เราก็เอาใบส่งตัวจากคลินิกนะคะ ที่เราได้ไปนะคะ ก็เดี๋ยว Mama จะเอาบรรยากาศในโรงพยาบาลมาให้ดูด้วยนะคะ ก็เราก็เดินเข้าไปนะคะ ก็เราก็เอาใบส่งตัวนะคะ ยื่นให้คุณหมอนะคะ วันที่เราไปนะคะ ก็มีคนตรวจอยู่ประมาณ 6 คนนะคะ ที่เข้าไปตรวจเชื้อโควิดนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ข้างในเป็นยังไงค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นใบส่งตัวนะคะ ให้เราไปตรวจ PCR นะคะ ตรวจโควิดที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็เป็นใบจากคลินิกนะคะ ที่คุณหมอเขียนมานะคะ ให้เราไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านนะคะ ในวันนั้นนะคะ Mama ก็ไปตรวจกับป้าป่านะคะ ก็โรงพยาบาลอันนี้ก็ใกล้บ้านมากๆนะคะ เดินมาประมาณ 5 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ ก็ที่ตรวจนะคะก็จะอยู่หน้าโรงพยาบาลพอดีนะคะ เขาจะตั้งเป็นเต็นท์ไว้แบบนี้ค่ะ Mama นะคะอยู่ที่โตเกียวนะคะ โตเกียวก็เป็นจุดกลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่ตอนนี้นะคะโคโรนาไวรัสนะคะ ก็เป็นพื้นที่สีแดงนะคะ ตอนนี้ทางโตเกียวก็ล็อกดาวน์อยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เต็นท์ขาวๆนี่นะคะ ก็คือเป็นที่ตรวจเชื้อโควิดค่ะ พอเราได้ยื่นจดหมายส่งตัวให้เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ได้เข้ามานั่งรอในห้องนี้ค่ะ ก็แอบเสียวๆนะคะ ก็ที่ตอนที่เข้ามานะคะ ก็มีคนรอตรวจอยู่ประมาณ2คนค่ะ ตอนนี้ Mama ก็นั่งรอตรวจอยู่นะคะ ก็ได้คิวที่3นะคะ ในวันนั้นนะคะที่เราไปรอตรวจนะคะ ก็มีคนมาตรวจโควิดนะคะ ประมาณ6คนค่ะ แต่ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะตรวจไวมากๆนะคะ ตรวจเสร็จแล้วก็ให้กลับบ้านเลยนะคะ
หลังจากตรวจเชื้อโควิดเสร็จนะคะ ขั้นตอนการตรวจนะคะ เราก็เข้าไปข้างในนะคะ คุณหมอก็ตรวจแต่ที่โพรงจมูกนะคะ คล้ายๆกับการตรวจเชื้อ อินฟลูเอนซ่านะคะ ก็ ใช้เวลาตรวจในนั้นประมาณแค่ประมาณไม่ถึง 15 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรานั่งรอนะคะ ก็ตรวจเสร็จก็กลับบ้านเลยนะคะ คุณหมอบอกว่าผลนะคะจะออกประมาณ 3 วันนะคะ ให้เรารออยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าเราติดเชื้อ Corona ไวรัสนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลนะคะ โทรมาบอกนะคะว่าติดเชื้อหรือว่าไม่ติดเชื้อนะคะ ในระหว่างที่ Mama กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ก็เราก็มารอผลนะคะ การตรวจนะคะ ก็ใจก็ตุ้มๆต่อมๆนะคะ กลัวจะติดเชื้อนะคะ ก็ผลสรุปก็ไม่ติดเชื้อนะคะ ก็ผลเป็นลบนะคะ ก็โล่งใจไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้มีอาการหรือว่า ไปในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงอะไรนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจนะคะ เพราะว่าอาจจะไปเสี่ยงติดเชื้อกลับมาที่บ้านได้นะคะ แต่ว่า Mama ก็มีอาการก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะ ก็เลยไปตรวจค่ะ หวังว่านะคะ คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ในการตรวจเชื้อโควิดนะคะ ก็เสียอยู่ที่ประมาณ 1,910 เยนนะคะ หรือประมาณเกือบๆ600 บาทบ้านเรานะคะ ก็ประกันช่วยจ่ายประมาณ 70% นะคะ ของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ เราก็จ่ายเองเพิ่มอีกประมาณ 30% วันนี้นะคะ ก็เอาคลิปนะคะ การตรวจเชื้อโควิดที่ญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ